พ่อใหญ่ภูวเดชถืกขี้เข็บกัด พี่น้องเอ้ย ตะขาบ ตะขาบกัด พ่อใหญ่ภูวเดช คืนวานนี่ ไปหาหมอก็บ่เซา หมอฉีดยาชาให้สองสามเข็มก็บ่หาย กลับมาเฮือน มาใส่รางจืดเด้อพี่น้องเอ้ย จะแม่นดีคัก คันผู้ใดถืกแมลงสัตว์กัดต่อย ใส่รางจืด ใบรางจืด เอามายองยอง หรือเอามาตำตำ แล้วก็ปิด ปิดหม่องที่เพิ่นกัดนั่นแหม เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ใบเพิ่นเป็นจั่งซี้ นี่พี่น้อง ใบเพิ่นเป็นจั่งซี้ ยายสำรวยเอามาก็ตำตำใส่กับหว่าน ใส่ทั่วทีปก็บ่เซาพี่น้องเอ้ย ลาวเจ็บจนลาวสั่นสะบั้นหมด ออกเหื่อนำมือ ตำใส่กับหว่านขี้เข็บเพิ่นว่า นี่คือใบรางจืด นี่หว่านขี้เข็บเพิ่นว่าพี่น้อง พ่อใหญ่ภูวเดช เอาพ่อใหญ่ภูวเดชโชว์มือใหม่เบิ่ง คือจั่งมืออ้วนๆ ดีแท้ เอาโชว์สอง เว้านำ นี่เด้อพี่น้อง คันผู้ใดถืกขี้เข็บตอด
นะ เออ ถืกขี้เข็บตอด สิกินนำก็ได้ สิทานำก็ได้ ยำเป่านำ
พ่อใหญ่ภูวเดช เทิงกินเทิงทา
กินอย่างเดียว ทานำพร้อม
เจ็บสั่นสะบั้นหมดโต
ไป ไปไว้
ลาวเจ็บสั่นสะบั้นหมดโตเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเสียวๆ อยู่แล้ววะ เตรียมโตสิไปทำงานแล้วจ้า